เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอาแล้วเอาแล้วโอ้ สวัสดีครับ ผมนาวุฒิจากช่อง Prawut channel ครับผม มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามน้าน้อยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จากแต่ก่อนไปตกปลานำกันแถวคลองส่งน้ำครับผม กลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดอุดรธานีครับผม มาอยู่กับอยู่ประจำอยู่ยาวเลย น้าน้อยสิพาไปเอานิ่มครับผม แซมไดเวอร์ก็ไปก่อนนะครับ ห้างไงบ่ครับน้าน้อย โอ้โห ห้างไงอยู่ว่าซั่น
น้ำไหลอยู่เด้ บันไดมีแล้วมันก็ต้องว่างคน
ปีนี้ก็ บรรยากาศแล้งครับผม เบิ่งบรรยากาศต่อเฟี้ยงแห้ง ดินแห้งเบิดครับ ปีนี้แล้ง แซมไดเวอร์มาถึงก่อนนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระต๊อบนี่แม่ของผู้ใด
คลิปนี้พิเศษครับผม มาเอานิ่มใส่ห้างอ่ะ
น้ำดี
ใส่อ่ะ ในก่อไผ่ป่ะ
แม่น
เอาพวกเจ้าบ่ได้มา เบิ่งมันกินนุ่นบ่
บ่มี
โอ้ อยู่ในเลยครับผม
กินนุ่นน้อย
เดี๋ยวว่าเห็นหอดห้าง มันดำคือกัน
มีแต่กินนุ่นน้อย ที่โน้นน้อย
แต่ละห้าง อู้ เห็นแล้วครับผม อู้เห็นแตะโตตะห้างดำๆครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม คลิปนี้เอามิมครับ เดี๋ยวรออุปกรณ์
มีแต่ที่โน้นนะ
ห้างนี่อยู่กลางกอไผ่เอายากครับผม
จะมีนั่นนี่แบบนี้มันหกที่กลางโพด
เอาถามมาลุ้นครับผมว่าน้ำหวานสีหลายปะ แต่ว่าห้างก็ใหญ่เติบอยู่ครับ แต่กลางกอไผ่เอายาก
แพงให้หลุดลงมาแต่ตั้งปลายเลย หอดปืนก็จะ
ทีมงานมาอีกคนครับผมเอาบันไดมาแล้ว
หาอุปกรณ์เสริม
ฉายาเอกหวานเยี่ยมครับผม
โอ้ย หัวบางไงเลย
ยังอุปกรณ์ไว้ถล่นเผาไฟวะเนี่ย
เออ
ล่นควน
มัดใช่ไหม
เอาผู้ใดสิถือกวาดเด้อบัดทีนี้เด้อ ผู้ใดสิตาตูบบัดทีนี้
ที่แต่แล้วดึงลงมาสีแซม
ควันไฟล่น โอ้ได้ยินเสียงพึ่งพึ่งแล้ว
มันชื่อว่าไว้อยู่แบบนี้นักหนีบนี่ นักหนีบนี่วะ
อุปกรณ์จำเป็นเลย บ่ได้เฮ็ดดีๆเนาะ
เจ้า อยู่บ้าน เอาผ้าให้ หาตัวเราพอดีเลยว่ะ
วันได้ไหม
เอ้าโตมันสิออกเบิดแล้วต้นน่ะ
ต้องกิน ให้เผาแล้ว
โอ้ขวดเนี่ยนะขวดเนี่ย
เพิ่งรู้ว่ามันมีแนวตัด หายอยู่ดิหายนี่
เอาอยู่
เสียง
น้ำหวานเต็มเต็ม
มาไงมา
เสียง
เต็มเลย
ต้นเผามัน
เสียง
เอาครับเนี่ย คิดว่าอยู่ไรอยู่นี่ พี่เจ้า
ที่ว่าได้แล้วบ่ ที่ว่าออกมาได้แล้วบ่
ไอ้วะ
ได้แล้ว
เอาเนี่ย
ไม่หรอกว่าไม่กี่โมงเนี่ย
แล้วได้แล้ว
ขวานแล้วนี่ นั่นนี่กับขวานก็เหลือแล้วนี่ตัวนี้ เห็นว่า
นี่ยังล่ะติดบ่
ฮะ
ออกมาได้บ่
ดับเองดับดับดับ
โอ้ ว่ะ โอ้ย ดับดับดับโอ้ยไฟสีใหม่ด้วยเนี่ย โอ้
เที่ยวเที่ยว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอาแล้วเอาแล้วโอ้
บวกโลกบวก
โอ้ล่ามใหม่ด้วยนี่ มันกระจายมันกระจาย
เอ๋วาง
นั่นไง
พุ่นพุ่นพุ่น ก็ต้องเคลียร์ไปใส่มัน โอ้ยเกือบใหม่บัดนี้ เกือบใหม่หน้า โตยังออกบ่เบิดครับผม
หาไงขา
จับไว้นะ
ไปเฮ็ดห้างใหม่เด้อ ขอน้ำหวานไปกิน
ที่ไม่อยู่ซื้อควันที่ ควันไปหาพอดีได้ไหม
ว้าย
ขอถึงมือเจ้าของ เอาเปลี่ยนทางหนึ่ง อันนี้มันเกี่ยวเหรอ โอ้น้ำหวาน
อาจจะถือไว้กัน โทรศัพท์ติดหลุดมือ ว้ายได้เรียบร้อยครับผม
หอยขึ้นหนักเถอะ
นักน้ำหวานเดี๋ยวเนาะ
ตัดก้อนสั่นเถอะ
ถ้าเอาว่าเป็นก็เอายากได้เลย
โอ้ หนักตึบ น้ำหวานหลายอีหลี
หวานหมดเลย
นะฮะ คลิปพิเศษครับผมคลิปเนี่ย เอาผึ้งครับ
จัมโบ้เลย
ครับทีมงาน
เบิ่งหัวน้ำ
ยังนะครับผม
เต็มปีรีเลย
โอ้ย
เดือนหา ไปเอา
เอาไปใส่ขวด โอเคครับผม จังไดกะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ให้ทีมงานช่องประวุฒิครับ ผมกับทีมงานกสิขอลาละครับผม เอาผึ้งเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็สิเดินทางกลับสกลต่อครับผม ตอนนี้อยู่ อำเภอ ห้วยสามผาดจังหวัดอุดรธานีครับผม ฮะ อำเภอประจักษ์ ตำบลในห้วยสามผาด อำเภอประจักษ์ศิลปาคมครับผมเมาผิด ไฟกับใหม่หน้าครับผม <laughs>
ว่างยากัน
เอาเบิ่งผลงานครับผมพูดก่อไผ่ ทางใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงาน Prawut channel ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ